มันน่าจะถึงเวลาแล้วนะที่เราจะปลุกชาวขึ้นมาจากหลุมศพโอเคไม่ใช่ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับก็คลิปนี้เราอยู่กับ choo-choo charles แล้วนะก็จะเป็น part สุดท้ายแล้วแหละนะครับเราก็จะมาทำให้มันจบๆไปสักทีกับการล่าชาวบนเกาะนี้นะฮะเกาะอาเรียนารัมอะไรนี่แหละ <laughs> คือแบบชื่อมันเรียกยากนะเกาะนี้โอเคก็เราจะมาสานต่อ เจตนารมณ์ของลุงที่เรียกเรามา <laughs> โอเคตอนนี้ก็เหลือแค่เปิดวิหารแล้วก็ไข่ใส่แล้วก็ไปลุยกับชาวเดี๋ยวผมดูสีเหล็กก่อนสีเหล็ก100น่าจะเหลือ แต่ผมน่าจะไม่ผิดพลาดนะ <laughs> ไปฮะลุย นี่เป็นแท่น เป็นแท่นบูชานะครับ แท่นบูชา มีที่ใส่ไข่ด้วย <laughs> ไม่ใช่กระทะนะที่ใส่ไข่ <laughs> เป็นรูปพีระมิดนะฮะแล้วก็เป็นที่ใส่ไข่ อย่างนี้ไม่มีอะไรมากมาย มีแอะนึกว่าจะมีช่องรับ โอเค ใส่ยังไง เดี๋ยวนะ เอ้ยเอ้าอ๋อฉาก cutscene เข้ามาเลยฮะ เจอแล้วที่ใส่ไข่ ถือไข่มา3ใบนะครับเรียบร้อยพร้อมที่จะใส่สีเขียวใส่ก่อนเปล่า แล้วรู้สึกว่าจะได้สีเขียวก่อนนะ สีเขียวแล้วก็สีน้ำเงิน ไหนปะ สีน้ำเงินโอเค แล้วก็น่าจะอัญเชิญชาวมานะฮะ <laughs> นี่แหละฮะวิธีที่จะเรียกชาวมา
Step away from the shrine, stranger.
ออกไปจากวิหาร นี้ซะคนแปลกหน้า
You don't know what you're doing.
แกไม่รู้หรอกว่าแกกำลังทำอะไรอยู่
Just put the egg down slowly and lay flat on the ground.
วางไข่นั้นลงช้าๆ แล้วทิ้ง ไว้บนพื้น
You'll hurt far too many people if you follow through with whatever you're planning.
แกจะทำร้าย ผู้คนมากมาย หากแกคิดทำแผน นี้แกวางมันเอาไว้ เราไม่วางฮะใส่ไป
No!
ไม่
No! You fool!
เจ้าโง่
You've doomed us all!
แกจะทำให้พวกเราตายกันหมด เอาแล้วชาวมา เฮ้ยเดี๋ยว ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้วิ่งไปที่รถไฟอย่างเร็วเลยเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนชาวมันกลายพันธุ์เอาแล้วฮะ เอาแล้ววอลแลนโดนแล้ว แต่เราคนเดียว เดี๋ยว รู้สึกชาวไอ้เดินหน้าวิ่งจวดเลย อุ้ยโอ้โห เอาวิ่งเอาวะ เฮ้ยชาวมันกลายพันธุ์โอ้ย อุ้ยจวดเลย <laughs> ไม่เหมือนเขาเรียกว่า สิ่งที่เราทำผมว่าน่าจะผิดพลาดนะ เพราะไอ้ที่เขาทำไว้ตลอดอ่ะรู้สึกว่าเขาจะผนึกชาวไว้ในอีกร่างหนึ่งนะครับไม่ใช่ร่างนี้ถ้าสะสมไข่ครบก็รู้สึกว่าชาวเขาจะกลายพันธุ์กลายร่างนะครับก็คือเหมือนได้พลังเต็มอ่ะ อะไรอีกอะเอ้ย เช้า อุ้ยทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร slow ก่อน slow ก่อนเฮ้ยเดี๋ยว RPG ใช้ RPG บ้าง RPG บ้าง โอ๊กให้เอามันลบ เฮ้ยเช้าไกลเลย slow ก่อน RPG หน่อย RPG นี่แรง damage เยอะ ก็กลับมา slow slow ให้ไปไกลๆก่อนเดี๋ยวโดน ขามันทิ่มโอ้โหกระโดดด้วย เฮ้ยเดี๋ยว slow ก่อนเดี๋ยวซ่อม แป๊บโอ้โหใจเย็นเปรี้ยใจเย็นเช้า <laughs> ใจเย็นอุ้ย slow อุ้ยกดไม่ติดด้วย RPG ป่ะ ยังไม่จบอีก เอาวาร์ปไปอ๋อวาร์ปอีกวาร์ปทำไม รู้สึกว่าท้องฟ้าจะเปลี่ยนไปด้วยนะฮะ เหมือนว่าจะเปลี่ยนไปอีกแบบสีหนึ่งละอุ้ยเดี๋ยวลืมดูรถไฟลืมดูรถไฟ <laughs> โอ้ยิ่งเพลินเลย มาเช้าตามมาดิ นรกแตกนะชาวนรกแตกเหรอชื่อมัน อุ้ยโดนตัวเองด้วยโอ้รู้แล้วไอ้เลือดมันลดตอนไหนลดตอนที่ยิงโดนตัวเองนั่นเอง โอ้ยฮิตไปปืนอะ โอ้ให้โอ้ ไอ้โอ้โหเฮ้ยเอาวับมันวับยิงไม่ทันก็วับเหรอเช้าฮะ นี่ อ้าว อะไรอีกอะ วับอีกแล้ววับอีกแล้วเดี๋ยวปืนบอกเดิม <laughs> ก็บอกเดิมดิใช่เพื่ออะไร ยิงหัวน่าจะแรงนะ เอาดิ ก็จะโอ้ฮิตแล้ว กลับมาสโลว์ด่วน เฮ้ยจะล่างไหนก็ไม่ว่าเอาดิเอ้าหมดวาบอีกแล้ว โอ้ยฮิตอีกแล้ว ไอ้ปืนโอ้ย <laughs> ใจเย็นไปใจเย็นซ่อมก่อน รู้สึกว่าถ้าเดี๋ยวระยะนี้มันยิงไอ้นี่ไม่ได้เว้ย คือชาวมันต้องคุยอ้าววับ ไอ้ RPG อ่ะมันต้องยิงชาวระยะไกลนะไม่งั้นมันจะโดนตัวโอ้ ใช้นี่เลย นี่อีกนิดเดียวนิดเดียวนี่เจ้า ผมจะตกรางแล้ว <laughs> จัดไป 1 2เคลียร์ ยังอีกยังไม่ตายอีกอ้าว เฮ้ยอะไรอีกอ่ะโอ้ยมาถึงสะพานพอดี นี่ฮะเหตุการณ์ระเบิด อ้าวกระเด็นตายไหมอ่ะ อุ้ย ตายแบบนี้เลยมีกับดักข้างล่างด้วย เอาละครับก็สำหรับ choo-choo charles ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคือมาแป๊บเดียวมาแค่ฉากจบ <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเราจะทำผิดแบบมหันต์นะฮะเหมือนคืนร่างให้มันชาวมันอะนะฮะ คือไอ้โวแลนรู้สึกว่าจะปกป้องไว้ คือให้มันอยู่แค่ในเกาะนี้นะวนเวียนไปสุดท้ายฮะ ถึงจะคืนร่างเราก็ฆ่ามันได้เหมือนเดิมนะฮะก็โอเคคือมาแป๊บๆเองมาแค่ฉากจบนะแล้วก็ช่วงท้ายเขาจะมีบอกด้วยว่าชาวไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะครับ คือมีอีกเป็นร้อยเมื่อกี้ในถ้ำนะฮะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของเกาะเท่านั้นเองนะฮะ โอเคก็สำหรับ choo-choo charles ใน part นี้ผมต้องขอลาเพียงตัวนี้ดีกว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ